เจ จะไปช่วยมันทำไมอ่ะ
แล้วพลอยจะไปถีบมิวตกน้ำทำไมอ่ะ มิวไปทำอะไรให้เหรอ
ก็ใครใช้ให้มันมาใส่ชุดว่ายน้ำเหมือนฉัน นี่นางลูกพานโลงแกเอาเงินที่ไหนไปซื้อชุดว่ายน้ำแบบฉัน
นี่มันชุดที่พ่อฉันซื้อให้เป็นของขวัญน่ะใครจะไปรู้เหมือนแกล่ะ
พ่อซื้อให้งั้นเหรอ งั้นก็ของปลอมสินะ แกรีบขึ้นไปเปลี่ยนเลย ถ้าแกอยากอยู่ในปาร์ตี้นี้
ฉันเอามาชุดเดียวอะฉันไม่เอาชุดอื่นมาด้วยอะ
มาชุดเดียวงั้นเหรอ
นี่แกจะทำอะไรอ่ะพลอย
ไหน ขอดูหน่อยสิว่าชุดมันเหมือนกันจริงไหม
เฮ้ย
ปล่อยทำไมอะ
พลอย หยุดนะพลอยพลอย
ขอดูหน่อย
พลอย
ปล่อยนะ
ปล่อยนะพลอยเฮ้ย
แค่นี้ก็ไม่เหมือนกันละ
เป็นไหม
เจ เจ จะทำอะไรอ่ะ เจ
พลอยทำแบบนี้ทำไมวะ ใส่ชุดว่ายน้ำเหมือนกันแล้วมันผิดตรงไหนเหรอ
หุบปากไปเลยเจ ไม่รู้แหละ งานปาร์ตี้นี้ใครห้ามใส่ชุดเหมือนฉัน แม่ฉันเป็นผอ.ใหญ่สุดในงานนี้ทุกคนต้องฟังฉัน
ไปเถอะมิวอย่าไปสนใจเลยไปเปลี่ยนชุดกันเดี๋ยวเจไปส่งไป
เจ เจ จะไปไหนอะเจ เจ ถ้าเจไปนะเลิกเป็นเพื่อนกันไปเลย
พลอยพูดอย่างนี้กับเจได้ไงวะ ฮะ พลอยจะเอาแบบนี้ใช่ปะ ได้สิเลิกเป็นเพื่อนก็ได้ เจไม่คิดเลยนะว่าพลอยจะเป็นคนแบบนี้ ทำกับเพื่อนแบบนี้ได้ไงวะ
เจ เจ โอ๊ยโอ๊ยเจ
ในเมื่อเขาไม่อยากให้เราอยู่งานปาร์ตี้อ่ะ เราก็กลับกันเถอะ
จะไปช่วยมันทำไม มันก็แค่ลูกพานโลง ที่มันได้เรียนที่เนี่ย ก็เพราะว่าทุนแม่ฉัน ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงแล้วยังเสลอมาใส่ชุดว่ายน้ำแบบฉันอีก หน้าด้านจริง
นี่ฉันไม่ทำอะไรให้แกอะแกถึงต้องทำกับฉันแบบนี้อะ
ทำไม พูดความจริงหน่อยทำเป็นรับไม่ได้ แกมันลูกพานโลงไง ฉันมันลูกผอ
หยุดพูดเถอะพลอย ยิ่งแกพูดมากขนาดนี้ มันยิ่งจะทำให้แกดูแย่ไปซะเองนะ แล้วถามหน่อยเถอะ ทำไมแกต้องดูถูกคนอื่นแบบนี้ด้วยวะ
ฉันก็เป็นของฉันแบบนี้ ทำไม แกอยากคบลูกพานโรง มากกว่าลูกผอแบบฉันเหรอ
ใช่ คบใครก็ได้ ที่ไม่ใช่คบกับแก
คอยดูนะ ฉันจะฟ้องแม่ว่าให้เลิกให้ทุนพวกแกทั้งสองคนให้หมดเลย เจ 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 แม่ แม่จัดการให้หนูหน่อยนะ เจกับมิวอะรังแกหนู แม่ต้องตัดทุนสองคนนั้นนะ
เป็นไปได้ยังไงกันพลอยเจกับมิวนั้นนักเรียนดีเด่นนะ ทำชื่อเสียงให้โรงเรียนมาตลอดเลยอะ อืมพลอยเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า
แม่ แม่ไม่เชื่อลูกสาวหรอ หรือว่าแม่ไม่รักหนูแล้วอ่ะ
พลอย รักสิลูกทำไมแม่จะไม่รักอ่ะ เอ เจกับมิวทำเรื่องแบบนี้จริงๆเหรอเนี่ย
ก็จริงสิแม่ หนูจะโกหกแม่ทำไมล่ะ
อ่ะใจเย็นเอางี้ เดี๋ยวแม่เรียกเจกับมิวเข้ามาคุยดีไหม
ขออนุญาตค่ะ
ขออนุญาตครับ
นั่งสิ พลอย เดี๋ยวพลอยไปรอข้างนอกนะลูก
ไม่อ่ะ หนูจะอยู่ฟังด้วย
อืมเธอนะเดี๋ยวทางนี้แม่จัดการเอง ไป
ก็ได้ ค่ะ โชคดีนะ
พลอยเขาเล่าให้ครูฟัง ว่าเธอสองคนไปรังแกเขาอะ เรื่องราวมันเป็นยังไง เล่ามาสิ
คืออย่างนี้นะครับผอคือว่า
พอ ครูรู้เรื่องทุกอย่างหมดแล้ว พลอยเขามาฟ้องหมดละ แต่ครูเชื่อนะว่าเธอสองคนอะไม่ได้เป็นแบบนั้น ครูรู้จักนิสัยพลอยดี เออ แล้วเรื่องทุน ที่พลอยเขาขู่พวกเธอ ไม่ต้องห่วง ทุนยังเป็นของเธออยู่ดีนั่นแหละ ขอแค่พวกเธอสองคนน่ะตั้งใจเรียน แล้วก็ไปทำชื่อเสียงให้กับสถาบันเราเยอะๆ กลับมาครูจะคอยดูความสำเร็จของเธอสองคนนะ
ครับ แต่ว่าก่อนอื่น พวกเราสองคนก็ต้องขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ
ขอโทษนะคะ
แล้วก็ขอบคุณผอ.นะครับที่ให้โอกาสพวกเรา พวกเราสัญญานะครับ ว่าพวกเราจะทำให้เต็มที่ ไม่ทำให้สถาบันผิดหวังอย่างแน่นอน
อืม
หนูก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ
ดีแล้วล่ะจ้ะอ้ออีกอย่างนะ ครูขอแล้วกัน อย่าไปถือสาพลอยเลย พลอยเขาก็ร้ายแบบนั้นเองอะแต่เขาไม่มีเจตนาร้ายเลยนะ ครูหวังว่าพวกเธอจะยังคงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้ เอางี้ เดี๋ยวครูจะเรียกพลอยมาขอโทษเธอสองคนแล้วกันเนาะ
ไม่เป็นไรค่ะผอ พวกเราเข้าใจพลอยค่ะ แล้วก็ไม่ได้โกรธด้วย ยังไงพวกเราก็เป็นเพื่อนกัน
ใช่ครับ ยังไงพวกเราก็เป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว
ขอบใจมากเลยนะ
เป็นไงบ้างคะแม่ จัดการแล้วใช่ไหมคะ
จัดการละ คราวนี้ก็ถึงตาพลอยแล้วนะ
หมายความว่าไงคะแม่
พลอย พลอยโตแล้วนะลูก การที่พลอยจะมีเพื่อนดีๆแบบนั้น มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ดูสิพลอยดูถูกเขาไว้ตั้งเยอะอ่ะ เขาก็ไม่ได้โกรธพลอยเลยอ่ะ แล้วอีกอย่าง ทุกอาชีพมีความยิ่งใหญ่เหมือนกันหมด อย่าไปดูถูกอาชีพคนอื่นนะลูก ทุกคนมีความเท่าเทียมกัน เราต้องรู้จักให้เกียรติซึ่งกันและกัน แม่เองก็ไม่ได้เกิดมาร่ำรวย กว่าแม่จะมีทุกวันนี้ได้ แม่ก็ทำมาทุกอาชีพแล้ว ถ้าพลอยยังไปดูถูกอาชีพคนอื่น ก็เท่ากับดูถูกแม่นะลูก
พลอยขอโทษค่ะแม่
พลอย คนที่พลอยควรจะไปขอโทษตอนเนี้ย คือเจกับมิวนะ เพื่อนที่ดีแบบนี้ถ้าพลอยไม่รู้จักรักษาไว้ พลอยจะเสียใจทีหลัง
ค่ะแม่ พวกแก ฉันขอโทษนะที่พูดจาไม่ดีแล้วก็ทำตัวไม่ดีใส่อ่ะ คือ ฉันควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้อ่ะ ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรเลยพลอย ยังไงเราก็เป็นเพื่อนกันนะ
ใช่ เรื่องพวกนั้นน่ะเราลืมไปหมดแล้ว ว่าแต่ เมื่อวานนี้มันเกิดอะไรขึ้นเหรอ
อืม นั่นสิ ฉันก็จำไม่ได้อะเกิดอะไรขึ้นเหรอ
ขอบใจมากนะ
ไม่เป็นไรหรอกเพื่อนกัน